มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องโมเมนต์ชาวเน็ตหลังนนกุลเล่าโมเมนต์จีบแอฟทักษอร นนชานนท์สันติธรกุลหรือว่านนกุลนะคะ พระเอกหนุ่มมากความสามารถแถมยัง Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ระดับ สิบ เต็ม สิบ ค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวมีโอกาสมานั่งเป็นแขกรับเชิญในรายการ Club Friday Show นนกุลเผยถึงนาทีตกหลุมรักแอฟบอกว่าเจอครั้งแรกก็รู้เลยว่าผมชอบเขา จำได้ว่าพี่เขาเดินหน้าสดเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าทำไมพี่เขาสวยจังเลย ส่วนตัวพี่เขาสวยกว่าในทีวีอีก เราเองรู้สึกดีกับพี่เขา เราว่าเราชอบพี่เขา อยากรู้จักกับพี่เขาแต่ว่าไม่ใช่ในฐานะของพี่ หลังจากที่ถ่ายละครเสร็จแล้วก็ชวนง่ายๆ ชวนไปทานข้าวกันไหม มีธุระอะไรต่อไหม มีหนังเรื่องนี้ดูไหม ก็เข้าไปดูหนังด้วยกัน ด้านชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่าแม่แอฟเองก็ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆนะจ๊ะ ใครฝ่าฟันมาได้นี่น่าจะเป็นความพยายามพิสูจน์ตัวเองสุดๆ โชคดีของนนกุลด้วย ที่เป็นจังหวะงานขาวดำคุณพ่อคุณแอฟพอดี นนกุลเลยได้มีโอกาสได้แสดงความจริงใจที่ชัดเจนขึ้น น่ารักจัง แฟนเขาแต่ว่าเราเขินมาก หน้าสวยผิวสวย นิสัยดี กุลสตรีเป็นใครก็ชอบ แต่คงไม่กล้าจีบกัน นนแน่มาก แอฟเองควรค่าที่จะเจอรักดีๆจริงๆ ขอให้รักกันนานๆ รักกันตลอดไปนะ คู่แท้ก็จะหากันเจอโดยไม่ต้องค้นหา ขอให้ทั้งคู่รักกันจนแก่เฒ่ามะม่วงเบาดองเกลือ ตัวจริงสวยมาก สวยกว่าในทีวี confirm เด็กมาก เลิศ ก็ตรงๆไปเลยครับ ผมชอบพี่ครับ สองโมเมนต์ชาวเน็ตหลังนนกุลเล่าโมเมนต์จีบแอฟทักษอรค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ